เกลือกิตติโชว์บัตรนักศึกษาขอกลับไปเรียนอีกครั้งในวัย 44 ปี เป็นพิธีกรนักแสดงมากความสามารถที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับเกลือเป็นต่อหรือกิตติเชี่ยววงกุลที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโชว์ภาพบัตรนักศึกษาพร้อมเผยเหตุผลที่กลับไปเรียนอีกครั้งว่ากลับมาเป็นนักศึกษาอีกครั้งในวัยเลข 4 ด้วยเหตุผลหลายข้อ ข้อแรกเราคิดว่าการเรียนจิตวิทยาน่าจะเป็นประโยชน์ต่ออาชีพพิธีกรเพราะการเข้าใจมนุษย์น่าจะสำคัญพอๆกับการสื่อสารซึ่งการสื่อสารเราได้เรียนไปแล้ว แล้วตอนนี้ทำรายการก็มีน้องหลายคนมาปรึกษา เราได้แต่ตอบจากประสบการณ์ชีวิตซึ่งบางทีอาจไม่ใช่คำปรึกษาที่ดีที่สุดสำหรับเขาทั้งหลาย ข้อ 2 อยากเอาชนะความกลัวของตัวเอง ความกลัวเรียนไปจนมันหลอนตั้งแต่เด็กบางคืนยังมีแอบฝันว่าตัวเองเรียนไม่จบเลยเรียนป.ตรีมันซะอีกใบซะเลยและข้อสุดท้าย อยากเรียนเพื่อเป็นตัวอย่างให้ลูกๆได้เห็นว่าชีวิตของเรานั้นต้องเรียนรู้ตลอดทั้งชีวิตไม่มีใครแก่เกินเรียนจะเรียนจบหรือไม่นั้นก็ต้องพยายามดูเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าด้วย #รามคำแหง